นำเบกกิ้งโซดาทาให้ทั่วเนื้อหมักทิ้งไว้ 5 ชั่วโมง แล้วล้างให้สะอาดก่อนนำไปทอด เราจะได้เนื้อที่นุ่มและไม่เหนียว
กลับมาช่วงนี้นะคะ เรามาคุยกันถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นสาเหตุการสูญเสียชีวิตอันดับต้นๆของเมืองไทยด้วยเช่นกันนะคะแล้วที่สำคัญผู้ป่วยกว่า
ค่ะ ค่ะ
30% เนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีบทสัมภาษณ์พิเศษของคุณหมอที่จะมาให้ความรู้นะคะ ว่าการตรวจสุขภาพประจำปีมันสำคัญอย่างไร ในการตรวจโรคหัวใจเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
ค่ะ
โรคหัวใจเป็นโรคที่ทำให้คนไทยตายมากที่สุดนะครับอยู่ในกลุ่ม 3 อันดับแรกที่ทำให้คนไทยตายมากที่สุด อันที่ 2 ธรรมชาติของโรคหัวใจเนี่ยมีประมาณเกือบ 30% ของคนไข้ที่ไม่รู้ตัวเลย ไม่มีอาการจนกระทั่งบางคนก็เสียชีวิตกระทันหันถึงได้รู้ว่าตัวเองมีโรคหัวใจแอบแฝงอยู่ การทำการเดินสายพานอันนี้สำคัญมากจะช่วยในการค้นหาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ซึ่งแอบซ่อนอยู่ ถึงจะตรวจสุขภาพแล้วปกติก็อย่าละเลยที่จะเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง เพราะบางทีโรคมันอาจจะเพิ่งเริ่มเกิดหลังจากตรวจสุขภาพไปแล้วก็ได้ ก็ต้องพยายามลดปัจจัยเสี่ยง ไม่ใช่ว่ายังสูบบุหรี่ก็จะสูบบุหรี่ต่อไป เพราะตรวจแล้วปีนี้ปกติยังดื่มสุราก็ยังดื่มสุราต่อไปเป็นต้นครับ
เลยสุขภาพของตัวเองนะคะ ต้องขอบคุณนายแพทย์อุทัยพันธิตพงศ์อายุรแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 743 9999 นะคะ
ค่ะ